สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการป้องกันและรักษาไข้หวัดของนกกรงหัวจุกกันนะครับ มาดูอาการของนกเมื่อเป็นไข้หวัดนะครับ 1 ก็คือจะจาม 2 มีน้ำมูก 3 นั่งซึมขนพอง แล้วก็ 4 นะครับ เสียงหายหรือว่าเสียงแหบนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ อาการของนกเมื่อเป็นไข้หวัดนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูที่ปากของนกนะครับผม การป้องกันนะครับ เราจะทำก็ต่อเมื่อนะครับ 1 เกิดอากาศเปลี่ยนแปลง 2 นกโดนละอองฝน 3 นกโดนความเย็นจากเครื่องปรับอากาศนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับในการป้องกันนะครับผม 1 ถ้วยน้ำนก 2 ยาแก้หวัดนะครับ สามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดนะครับ แต่ในส่วนนี้ขอไม่ระบุนะครับยี่ห้อนะครับ กลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ 3 เป็นน้ำสะอาดนะครับผม มาดูวิธีการปฏิบัติกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เทน้ำสะอาดใส่แก้วน้ำนกนะครับ ครึ่งแก้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้หยดยาลงไปในแก้วนะครับ ปริมาณหยดนะครับของยาให้ดูจากฉลากนะครับผม ห้ามเกินนะครับ ถ้าเกินกลัวจะเป็นอันตรายต่อนกนะครับผม เมื่อหยดเสร็จแล้วนะครับ ให้แกว่งแก้วเบาๆนะครับ เพื่อที่จะให้ยาและน้ำละลายเข้าหากันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ให้นกกินได้เลยนะครับ ผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ ก่อนนะครับที่จะเอายาให้นกกินนะครับ ผมให้งดน้ำนกก่อนนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราใส่ยาเข้าไปปุ๊บนกจะมากินน้ำทันทีนะครับผม ต่อไปนะครับมาดูการรักษาอาการไข้หวัดของนกนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ 1 ก็คือยาแก้หวัด 2 น้ำสะอาด 3 ถ้วยผสมยา 4 หลอดหยดยา แล้วก็ 5 นะครับก็คือผ้าห่อนกนะครับ จะเริ่มจากการผสมยานะครับ ก็คือดูดน้ำสะอาดนะครับมา 2 หยดนะครับ หยดใส่ในถ้วยผสมยานะครับ จากนั้นนะครับ ให้หยดยาลงในถ้วยผสมยานะครับ 1 หยดนะครับ แล้วคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ดูดใส่หลอดหยดยานะครับ จากนั้นนะครับจับนกห่อผ้านะครับ ตามในภาพนะครับ แล้วก็ให้นกจิกนิ้วเราแล้วดันนิ้วเข้าหานกนะครับ จะทำให้นกอ้าปากนะครับ แล้วก็หยดยาลงในปากนกได้เลยครับ เมื่อหยดเสร็จแล้วนะครับ ให้ปล่อยนกเข้ากรงทันทีนะครับผม การให้ยานกนะครับ ให้เช้าเที่ยงแล้วก็เย็นนะครับ ติดต่อกันประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ หรือว่าจนนกหายนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องทาสนกสุราษฎร์ด้วยนะครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ